สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่น map Find the Marker กันต่อจาก คลิปที่แล้วเลยนะครับผมก็คือไม่ได้ถ่ายนานมากแล้ว ผมก็ได้ห่างหายจากช่องนี้ไปนานมากเช่นกันนะ ในทางกลับกันเนาะ ซึ่งวันนี้ผมนั้นได้ไปหาสูตรและวิธีที่จะสามารถ มี marker ให้ได้เยอะแล้วนะครับผมเพราะผมนั้นได้ไปดูจาก ซอกหลืบแล้วก็จากช่องของ คนอื่นนะที่เป็นตัวช่วยเนาะ ตรงไหน อันแรกคือมันจะอยู่แถวๆนี้แล้วทำไมมันติดอะ เกิดทั้งหมดแค่41อัน นี่นะครับผม ซึ่ง marker อันทำไมผมเดินไปไหนไม่ค่อยได้อะ มันเกิดอะไร ทำไมตรงนี้มันเข้าไม่ได้ ไงนี่คือทางแรก ที่จะนำพาไปเราไปหา Orange Marker นี่ก็คือ
Khaki marker is near you. Oh, hey.
มีเสียงพูดด้วย มันจะมีหลุมเข้าอยู่ ลงไปข้างล่างได้ไหมเนี่ย ไม่ได้หรอ น่าเสียดาย ทำไมผมวิ่งไปไหน ลงไปข้างล่างนี่เก็บตังค์ มันยังไม่เก็บ นี่มีให้พูดด้วย ก็คือเขาบอกว่าให้เราเก็บ แน่นอน อุ้ย นี่ตามหาปูตามหาน้องเก็บกด ได้ยังวะได้แล้วแหละ น้องปลาส้ม เอ้ยน้องปลามานี่ น้องปลาอย่าเพิ่งได้แล้ว เอ้ย นี่มันก็มี marker เช่นกันนะตรงนี้ เก็บ เก็บ มันจะมีเสียง โอเค แล้วก็นี่ เก็บ ตอนนี้เหลืออะไร เหลือสองสีถูกไหมสาม กดมันกดไม่ค่อยโดนอ่ะประเด็นก็คือกดไม่ค่อยโดนมันก็เผลอไปกดนี่กดนี่ โอ้โหกดยากจริงๆ แล้วก็สีอะไรอีกวะเดี๋ยวครบยัง จะเหลือสีนี้สีเดียว เย้ครบแล้ว Nice work หวานสวีท หวานเย้ เครื่องหมาย ระบบนิเวศ นี่นินจาเต่า เทนเนอร์มันนินจา ผมมีอยู่ทั้งหมด47อันนะแล้วเดี๋ยวผมจะไปหา brown marker brown marker easy ดี marker เก็บยังเหมือนจะเก็บแล้วมั้งไม่รู้ เก็บแล้ว ต่อไปก็คือ brown marker อยู่ตรงไหน brown marker brown marker นี่ brown marker นะมันจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ orange marker brown marker มันจะอยู่ตรงนี้นี่อันนี้ก็คือนี่เอาน้องไก่ก่อนเนาะ น้องไก่ก่อนน้องไก่ได้ยัง น้องไก่มันจะได้แล้วปะยัง ทำไมยังไม่ได้หรืออะไรต้องคุย ทำไมเหมือนผมเก็บไม่ได้ ดูช่างมันเถอะ ต้องก็เก็บ brown marker นี่ได้แล้ว มาเก็บนั้น black marker ก่อน ใช่ปะเก็บยัง มันจะเก็บแล้ว แล้วก็พิมพ์ไป difficult chart ใช่ไหม difficult chart ใช่จริงด้วย D I F F ใช่ไหม F F D U เดี๋ยว enter ก่อน D I F F I F F I C U L T Y กด enter แล้ว ซึ่งแน่นอนนะเราจะวาร์ปไปที่ difficult chart marker ดูโอ้ซึ่ง difficult chart marker นั้นมันจะมีหลาย marker มากๆเลย ใช่ มีหลาย marker ถึง ซึ่งอันนี้นั้นผมไม่ได้จะมาเก็บไอตัว difficult chart นะ มันมีเสียงปิดก่อน ซึ่งวันนี้ผมจะมาเก็บเจ้าตัว marker ที่อยู่ในนี้เด้อ ปั๊บ แล้วก็ chart marker นะครับผม ท้าทายเอาละมันแปลว่า โอ้ พอตายปุ๊บมันก็จะมีเสียงด้วยนะ สุดยอดเลย เฮ้ยหรือว่าไม่ถึง นั้นเราก็จะเล่นไปทำเกมก่อนอันนั้นก็เก็บมั้ง มันก็ต้องเก็บป่ะ มันจะไม่เก็บมันก็เป็นไปไม่ได้ ได้แล้วนะเมื่อกี้อะ อ้า เอ้ยจ้ะปุ๊บปุ๊บ Oh my god dude my god dude เฮ้ย โอ้โห แค่นี้ก็ไม่มีปัญญาถูก โอ้ย เฮ้ย เอ้ยได้แล้ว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 อุ๊บ โอ้ อุตส่าห์ถึง ไอ้เวรเอ้ยแก ยังไงกันแน่ best friend จริงๆ ฮะ ยังจะไม่โทรอีก โอ้ยขอเก็บ marker นี้ได้ก็ปิดคลิปก่อนนะหัวร้อนมากๆ โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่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  เดี๋ยวแกล้งนะ Cubic marker โอ้ โห กว่าจะได้ ในที่สุดก็ได้มา Cubic marker นะ แล้วเดี๋ยวเราไปโซนไหนก่อน โซนนั้นนาฬิกานะเดี๋ยวข้างบนค่อยไปเก็บ มันมีอะไรให้เก็บเพียบเลยนะเดี๋ยวผมก็ค่อยไปเก็บในคลิปต่อไปเนาะ อันนี้เก็บยัง เก็บแล้วเก็บไปอาเชอร์ไปเอาตัวต่างๆกันนะฮะ โอ้ยคนมันก็วิ่งเร็วเกิน เอาสัก13 นาทีนะฮะ อ๊บ โอเค เข้าไปในนาฬิกาปุ๊บก็ว้าเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไปเลย โอ้ย ไป อันแรก ไม่เอา ซึ่งมันเป็นตัวที่เราน่าจะมา เราก็มีความเร็วนี่ทำไมเราไม่วิ่งมันวิ่งลัดได้ไหม เห็ด ทำไมมันขึ้นว่าเครื่องหมายเห็ด ตรงนี้มันก็น่าจะมี นี่ King Marker มี marker อยู่ประมาณ51นะฮะ marker อันต่อไปก็คือ นี่ใบบัว marker ตึ๊บนี่ใบบัว ก็คือผมรู้เกือบหมดเพราะว่าผมเอามาจากในกล่องในคอม ผมเอามาจากในคอมเนาะเพราะว่าในคอมผมมีประมาณ100 กว่าตัวเนาะผมก็เลยรู้ warp มาเลยดีกว่า ก็เลยรู้นะว่าส่วนไหนแต่มันมีแค่100 กว่าตัวผมก็เลยแบบ รู้ไม่มาก ตรงนี้นะมันก็จะมี เฮ้ย อุ้ยไม่โดนมี marker อยู่ อ่านชื่อยังไม่ได้เก็บ มันเก็บน้อยมากเลยอะ ต่อใน EP ต่อไปเลย โอ้ยต้องวิ่งช้าอีก มี merchant marker ด้วยเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นแปลไทยเนาะมันก็เลย หมายถึงอันนี้ ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวก่อนแล้วกันนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยบ๊ายบายครับ